สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เวลคัมค่ะ มื้อนี้บ่มีไมค์เสียงอาจสิแหบจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิเว้าเบาๆก็แล้วกัน หนูสั่งสีผึ้งมา2ตลับแล้วได้ผัวแล้ว คุณรินดาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สั่งสีผึ้ง2ตลับได้ผัว ตลับแรกเขาสิเป็นเซิร์ฟเซอร์กับเฮาเพราะว่า ไอ้นี่เรายังไม่จูนกัน ดวงเรายังไม่จูนกัน2ตลับได้ผัวแล้ว ไม่มีหน้าม้าในนี้ สีผึ้งเขมรส่งพรุ่งนี้ ส่งพรุ่งนี้เติมของดีให้คักๆเลย แต่เว้าบ่ได้ เว้าไปมันสิเว้าหลายใหญ่ห่างทั่วสิลง เพราะว่าเติมของดีของดีของขาวเด้ แล้วก็น้ำมันเสน่ห์เขมรค่ะถ้ากันหลังไมค์เราจะไม่พูดสรรพคุณตรงนี้ เพราะว่ามันยืดยาว อินคู่ค่ะ อันนี้ใช้ปิดจ็อบแบบเสน่ห์แรงๆเนาะ บ่ต้องไปย่านเด้อ หวานเสน่ห์ค่ะ บอกให้ผู้ แค่โอนเงินมาก่อนจะซี่1,000 2,000ยังบ่ได้เลยค่ะแม่ขี้เดียดผู้ชายค่ะ อยากจะจัดสีผึ้งแม่ดูค่ะ คุณปไทยมาศผไทยมาศ แนะนำนะคะ อยากให้ลองจากใจจริงเนาะสรรพคุณไปจะพูดถึงหลังไมค์แล้วกัน เพราะว่าไปเองก็ทาไปจะเปลี่ยนมาใส่ตลับนี้ เพราะว่ามันแบนดี ไปจะทาตลอด บ่ต้องไปย่านผีบ่ต้องไปย่านหยังไปแต้มต้นหนาเขาก็แต้มยิ้มไหมเฮาถ้าแต้มของใส่สันติก็ฉันมาคุณนี่ฉันก็ต้องทำทุกอย่างที่จะได้คุณ เห็นตามาเข้าก็สิตาย บ่เห็นมันว่าเฮาแบบย่านเฮาแบบอีปอบแบบหน้าเหมือนปอบไม่เคยเห็นพูดสักครั้งบอกว่าโอ้ baby amazing lady beautiful lady เขาว่า โอ้ยเสือย่านลงเรื่อยๆคือแม่นนมเฮาย่านหมูซ้ำหัวปอดมันถูกว่ากูได้เงินเป็นหลายๆสิบล้านแล้วล่ะวะ ใส่แต่มือนี่เขามือตายแหละ แต่มันสิย่านถุงกาแฟแล้วว่าฉันอยู่ safe zone แล้ว มีใช้แล้วเลิกกับแฟนไหมคะหนูอยากเป็นโสดมากแม่ตอนนี้ นัทยา อยากได้สีผึ้งที่ใช้แล้วให้แฟนเลิกกับตัวเองไม่ต้องบูชาสีผึ้งค่ะเนาะ ตรงๆจากใจฉัน ฉันไม่มีของดีให้เธอเลิกกันหรอกถึงมีมันก็ไม่ดีเธอไม่ต้องใช้ สูตรง่ายนิดเดียว แสดงว่ามาไม่ทันรอบที่แล้ว เธอไม่เข้าเรียน จากใจจริงฉันเป็นแม่ค้าที่มีจรรยาบรรณในการขายของ สันบ่แม่นว่าสิมานั่งขายของอยู่ดีบอกตลับผึ้งสีผึ้งอันนี้ทำให้คนรักกันอยากให้รักเขารักอยากให้ลืมเขาลืมไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ อยากให้รักอย่างเดียวอยากให้ลืมบ่อยากค่ะอยากให้ผู้ชายเลิกเจ้าของ อยากเลิกกันด้วยดีไม่ล้างกี5 วันค่ะ บ่ต้องไปหาเพื่อนของดีอย่าล้างหีหามือค่ะ บ่ล้างหีหามือ เลิกแล้วเขาสิเอาเฮาไปเว้าพื้นได้แม่ ว่ากี่เหม็น ก็แล้วแต่ เขาจะเธอไปรีวิวก็เรื่องของเธอ เอา มั่วตะย่านผัว เอาไปรีวิวอยู่นั่นไปได้สิได้เลิกละอีกละ อยากเลิกจริงป่ะเนี่ย เธออยากเลิกแค่บ่หรือเธอประชด ล้างเคียงสำอางออกมันก็บ่อยู่แล้ว จะไปยากยังไงผู้ชายขี้เดียดเฮานั่น แต่มาดามไปยา ถ้าติดแล้วเลิกยาก ฉันเคยลองแบบ ไม่อาบน้ำเป็นอาทิตย์อะไม่เลิกอะ เป็นอาทิตย์ไม่เลิก สิเป็นเลิกแท้ๆ เฮาขอเงิน10 ล้าน ปัดดากไว้ว่าบักห่านโอ้กูสั่งแห้งว่ะ เว้าแล้วกูก็สั่งได้นี่ เฮาขอเงิน10 ล้านฟ้าวเลิกเฮา มือไปสะบัก กะหล่อนเลยฉันบอก ผู้ชายขอซี่แต่หลอกไม่ให้เงินนะแม่ทำไงดีพินศักดิ์ สิเป็นยากอีหยัง เอาน้ำมันนี่ไปใส่มัน สายขาวเลยเดี๋ยวสิบามันดับไปยาบอกกาใส่ เดี๋ยวขวดนี้เปิดแล้วขวดนั้นโมเดล แต้มสิคะ แต้มไปเลยสิคะ ไม่เงินได้เงินได้ทองเด้อบ่ายมือ ให้โกยข้ามให้โกยข้ามให้โกยข้ามโกยเงินโกยทองทามืออธิษฐานพร้อม หอมหอมแนบแนบ กะคุยกับเขาเจรจากับเขาเจ้าสิให้ข่อยบ่ เจ้าสิให้ข่อยบ่สาดน้ำมันใส่เขาปิ๊บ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 อยู่เสียกูบ่ให้มึง แม่ของบ่ขังติแม่ ของไม่ขังเหรอลูกเขาทำไมไม่ให้ล่ะ บ่จ้าฉันเอารูปแพนเค้กขึ้น เขาเห็นหน้าฉันเขาว่าไม่ตรงปกค่ะ เอารูปแพนเค้กไปหากินสมน้ำหน้า ดีแล้วเขาบอกเอาขวดเบียร์สร้างกระทุ้งกีให้ก่อนออกจากคอนโดเขานะ เอารูปแพนเค้กรูป ถ้าหยุดเอารูปแพนเค้กเอารูปเบลล่าไปหากินได้บ่ฮะ แล้วก็บางคนเนี่ย เอารูปมาดามไปยาไปลงเว็บขายกีอยู่นอร์เวย์ หัวใจคุณทำด้วยอะไร หัวใจคุณทำด้วยอะไร มีแฟนคลับส่งลิงก์มาให้ฉันดู ฉันไปเห็นตัวเองขายกีอยู่นอร์เวย์
Oh no!
I'm ready to meet you in Oslo พะนะ ว่าพร้อมที่จะเจอคุณในออสโล คุณไประวังนะคะ เขาจะเอา ก้างปลาแซลมอนนะขูดกีมให้เด้อกูจะบอกไปก่อน คริสเตียนซาดนอร์เวย์นั่นปลาแซลมอนหลายๆเขาสิเอาเหนียงปลาแซลมอนน่ะขูดกีมึงให้กูจะบอกไว้ก่อนเอารูปเราไปแล้วหน้าตาตัวเองน่ะไม่ได้ครึ่งเราไปเจอปุ๊บเขาก็ตกใจตาย อะ เขาก็สิเอาหิมะกบกีมึงไว้นะกูจะบอกไว้ก่อนอย่าหาทำเอารูปมาดามไปย่าไปหากินอยู่ต่างประเทศ หูเบิดนั่นแหละผู้ใดเฮ็ดอีหยัง หูเบิดเข้าใจไปเบิดนั่นแหละ มีน้ำมันจิ้งเหลนบ่แม่สิเอาไว้นวดหำตัวเองเผื่อฝรั่งชอบ สมอน น้ำมันจิ้งเหลนไม่มี ยังบ่ทันมีน้ำมันจิ้งเหลนบ่เฮ็ดดอก เพราะว่าพระเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดจิ้งเหลน น้ำมันจิ้งเหลนไม่มีต้องลงคาถาอาคมแบบพราหมณ์เท่านั้นแต่แม่ตามของสายพระอย่างเดียว พระสิไปทำบางอย่างก็บ่ได้อ๋อได้บางตัวนะคะเพราะมันสิผิดศีลเพิ่น แม่ลูกรีวิวค่ะแม่สีผึ้งอิ่นคู่แม่ทำผู้ชายไม่ไปไหนเลยลูกกราบไหว้และทำบุญตลอดเลยแม่เห็นผลจริงลูกศรัทธามากๆอู้น้องเจมขอบพระคุณค่ะ น้องเจมใช้ตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือปิดจอบยังไงแหละ ปิดจอบแบบว่าอยากให้เขาอะหัก แต่ว่าที่ของพึ่งแบบนี้นะคะบอกว่าผู้ชายจะตายกับเราเลยไหมคะจะรักกันจนมันตายไหมคะต้องบอกว่าบ่มีหยังเหนือแรงกรรม วาสนามีซ้ำใดได้ซ้ำนั้น ต้องขอตอบตรงนี้ก่อน พระพุทธเจ้าหรือผู้ใดก็ตามในโลกใบนี้บ่สามารถสิเฮ็ดให้คนคนหนึ่งอยู่กับเราตลอดชีวิตได้ มันเป็นเรื่องของบุพเพเป็นเรื่องของกรรม มันวนไปวนมาเฮาเคยเฮ็ดกันจั่งใดเฮาเคยทำบุญร่วมกันละบาปร่วมกันซ้ำใดมันก็ได้ซ้ำนั่นล่ะคิดแม่มันง่ายๆจังซี้ มาพูดเรื่องคู่รักดาราหย่าร้างกันหลายคนบอกว่าให้มาดามไปยาพูดแน่ คู่รักดาราหย่าร้างกันเนาะอันดับแรกก็คือต้องขอแสดงความเสียใจ ด้วยทั้งสองฝ่ายเลย คนฮักกันตอนแรกการที่คนคนหนึ่งได้ไปจดทะเบียนกันมันก็คือความรัก นะ ความฮักหอมกัน มีลูกมีเต้านำกันแต่งงานกันอยากดูแลกันและกันมันเป็นธรรมดา แต่วันหนึ่งความรักมันก็เปลี่ยนไปได้เสมอ ใจเขาใจเฮา ยิ่งคนรวยๆมันเอาใจยาก คนรวยๆเอาใจยากหน่อยเพราะว่าเขาถูกรายล้อมไปด้วยของที่ยั่วยุ มีแต่คนงามๆมีแต่ผู้สาวงามๆคือคนเฮาเนี่ยมันแต่งงานกันน่ะ มันก็เลยถึงเวลาที่ อยากเปลี่ยนใจแล้ว เขาบ่ว่าไผดอก บ่โทษผู้หญิงว่าเจ้าบ่ฮอตติจั่งซั้นซี้มันบ่มีหมาตัวใดมานั่งฮอตได้เบิดมื้อยังค่ำคือคนขายกี้ดอก อะไรที่มันใหม่ๆ มันบ่ได้อยู่กันตลอด มันก็หวานหอมหนาตื่นเต้นเสมอ จำเอาไว้ ฮะแล้วก็สิบอก เขาเบื่อคุณนี่ คุณทำตัวน่าเบื่อ คุณอันนู้น คุณอันนี้ ผู้หญิงน่ะ งานหลาย อยู่ซุมื้อ มันก็เบิดท่าได้ การที่เขาเป็นดาราคนเก่งคนคนหนึ่ง ทำงานหนักทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell สิไปโดดไปปาร์ตี้ก็บ่ได้ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ยากเป็นที่จับตามองความอึดอัดมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในคนคนหนึ่ง เฮาสิบ่มองว่าผู้หญิงเนี่ยทำผิด และในฐานะผู้หญิงเราก็ไม่อยากจะมองว่าผู้ชายทำผิดเหมือนกัน แบบแฟร์ๆกันไปเลย มาดามไปรยาเวลาเลิกกับไผเนี่ย สิบ่มานั่งบอกว่ามันชั่ว เจ้าชู้ มากๆ ไม่จริงใจ บ่เว้า ขี้คร้านเว้า เว้าไปเจ้าของก็เสีย ถ้าให้เขาพูดจริงๆอ่ะผู้ชายเนี่ย เขาพูดออกมาเรารับไม่ได้หรอก ถ้าเขาบอกเราว่า ไอไม่อยากซีคุณแล้ว ผมไม่อยากทำอะไรกับคุณแล้ว ผมเบื่อแล้ว ผมอยากออกไปท่องโลกข้างนอก อันดับแรกเขามองคือมันเปลี่ยนไปอยู่แล้วล่ะ พอมีความรักปั๊บมันก็ดูหวานไปเบิดล่ะ ยิ่งสมมุติว่าเวลาเราไปแย่งแฟนใครอย่างเงี้ย โอ้ยตื่นเต้นล่ะ แล้วรู้สึกว่ายิ่งคนคนนั้นเขาเป็นดารา เขามีชื่อเสียง แล้วเขาสวยๆอย่างเงี้ย เราไปแย่งมาได้ ไอ้คนมันแย่งเนี่ย เขาก็อาจจะคิดว่า โอ้โห แบบ กูชนะแล้ว กูนี่สุดๆเลย แย่งมาได้ สวยขนาดนั้น ฉันสวยไม่ได้ครึ่งคุณ หรือว่าฉันไม่ได้เก่งเท่าคุณรวยเท่าคุณ แต่ผู้ชายมาหาฉันมันรู้สึกชนะ ในความรู้สึกไงแม่นปะ ชนะปั๊บเอาแล้ว หลงอัตตาตัวตนขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย ก็เลยไฟท์เอาทุกอย่าง แต่ว่ากรรมมันก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆล่ะ รักได้มันก็ต้องมีเวลาเบิดได้คือกัน อันนี้พูดสำหรับหลายๆคู่ และพูดให้เกียรติทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าเป็นเฮ้าเนาะ เอาตรงๆซะ เราเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าเกิดเราเป็นผู้ชาย แล้วเรารวยๆเนี่ย ก็ย่านใจเจ้าของอยู่เด้ ย่านใจเจ้าของแบบอยากไปหากินผู้นั้นผู้นี้ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันมีแต่งามๆ เขาต้องเข้าใจสมองของผู้ชายหน่อยนึงก่อน ว่า บ่ต้องเอาคนรวยคักๆดอกอสม.แถวบ้านนี่ก็มีกิ๊กเงินเดือน 8,000 มีกิ๊กอบต.เอาใกล้ๆตัวเฮานี่ถอดรอบ่บ่อยากเว้าอันนั้นเทิงรอเทิงมีหมื่นล้านแสนล้านสิบ่ให้มันไปหาเลาะเซิงเลาะกินแน่ติอันนี้เว้าจากใจอบต.เงินเดือน 8,000 มีกิ๊กประมาณ3คนเจ้าก็คูณเข้าไปคุณมีหมื่นล้าน8แสนล้านนี่เบิดจังหวัดนี่คุณจะต้องอยากเซิงเบิดนั่นล่ะฉันเข้าใจคุณแต่ในเมื่อเขารู้ว่าผู้ชายเขาสิเป็นแบบนี้แล้วเราจะต้องชั่งใจทำไมมาดามไปรยาพูดเรื่องเงิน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 ตลอดโอเคบางเคสเป็นดาราที่รวยก็เข้าใจแต่ว่าคำว่ารวยเรายิ่งเจ็บปวดยิ่งเรามีชื่อเสียงยิ่งเราหน้าตาดีเรายิ่งเจ็บปวดเราจะงงว่าฉันสวยขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกส่วนเต่งตึงเราจะต้องเข้าใจว่ายิ่งเราสวยยิ่งเรามีราคายิ่งเราเป็นคนของประชาชนการโดนทิ้งการหย่าร้างมันโคตรเฮิร์ตเลยมันโคตรเจ็บอ่ะเขาคิดว่าเขาก็เป็นคนพิเศษจริงๆแล้วเราไม่ได้พิเศษเกินกันเลยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ในร่างกายแม้กระทั่งร่างกายของเขางามมื้อนี้มื้ออื่นถูกเผากลายเป็นเถ้าเป็นถ่านวิธีลดอัตราตัวตนตัวเองการที่เราจะลดความเฮิร์ตลงมานั่นก็คือเบรกตัวเองลงมาก่อนเขาอย่าไปคิดว่าเขาเป็นเจ้าหญิงเป็นดาวค้างฟ้ามอบความรักทำทุกอย่างให้คุณแต่คุณไม่เห็นค่าของฉันมันบ่เห็นค่าเขาบ่เห็นเลยว่าเจ้ายืนอยู่ตรงนั้นเจ้าบ่ต้องไปมองถึงค่าหรอกเขาไม่เห็นว่าเรายืนอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเจ้าบ่ต้องรอบ่ต้องเซอร์ไพรส์เพราะบ่มื้อนี้กับมื้อหน้าเจ้าต้องจากกันอยู่แล้วมันแค่มาไวเราจะรับบ่ได้ทีเนี้ยการที่เราจะลดอัตราลงตรงนี้อัตราตัวตนของเฮาเนี่ยให้เฮาคิดว่าซามันเถาะจักมื้อกูกะเฒ่าอีที่ย้านเฮาไปจักมื้อมันกะเฒ่าบักอันนี้จักมื้อมันกะเฒ่าจักมื้อมันกะตายทั้งเบิดนี่ตายทิ่มเบิด เข้าใจอยู่วิธีคิดมันก็ยากอยู่ดอก ยิ่งเขามีชื่อเสียงเนาะเขาก็พอเข้าใจเนาะขนาดว่าเฮาบ่ได้ดังบ่ได้อิหยังเนาะมาดามไปรยาคนก็บ่รู้จัก ถือผู้บ่าวอบต.บ่ไปสาดน้ำสงกรานต์นำนี่ก็เครียดแน่ละเด้ แต่ว่าอยากให้กำลังใจตรงที่ว่าเจ้ารวย เจ้ามีความสุข เจ้ารวย เจ้าอกหักตอนเจ้ารวย เจ้ามีเงินเป็นร้อยๆล้าน ดูคลิปแล้วร้องไห้ตามเลยค่ะ คุณชวีวัน สงสารน่ะ สงสารเธอน่ะ สงสารน่ะ แต่ว่ามันก็แม่งก็เป็นความทุกข์อีหลี มันก็ต้องผ่านไปได้ละวะ อ่ะ จบมื้อนี้ มื้อหน้า มื้อหน้ามันก็สิจบอยู่ดีแหละ มันทำใจลำบากการที่เราจะนอนร่วมเรียงเคียงหมอน กับคนที่เขาหมดใจจากเราแล้ว มันเป็นการหลอกตัวเองไปวันๆ เราจะเหนื่อย พอเขาเห็นว่าผู้ชายเนี่ยเปลี่ยนลำเรือแล้ว เขาต้องเข้าใจไว้เลยว่า เขาแทบจะไม่อยากกินเขาเลย ทีนี้จะมาบอกว่าวิธีการรับมือเนี่ยแบบไลฟ์โค้ชทำไง ตอนนั้นเนี่ย แฟนน่ะ ก็เคยบอกให้ฟังแล้วล่ะ แฟนน่ะ ไปมีผู้สาว ไปมีกิ๊ก สมัยนู่นแหละ สมัยเรียนอยู่เมืองนอก โคตร hurt ตอนนั้นน่ะ เรายังไม่รู้จัก hurt เราเห็นปุ๊บ เราเห็นเขาอยู่ร้านอาหารกับผู้หญิง อยู่ร้านอาหารกับผู้หญิงแล้วทีเนี้ย เราเห็นผู้หญิงคนนั้นสวยมาก เป็นลาตินน่ะ สาวลาตินน่ะ สวย แล้วก็ ฉันกลับบ้าน ดูตัวเองในกระจก ฉันไม่ได้ครึ่งเขาเลยอะเรายอมรับความเป็นจริงทันทีโดยไม่มีใครสอนเราเลย ก็อาจจะเป็นบุญเก่าของเราที่ทำให้เราอะทำใจได้เร็ว สิ่งที่เราเห็นต่อหน้าวันนั้นน่ะ ก็คือผู้หญิงคนนั้นสวยมาก ฉันเปรียบเทียบอะไรเขาไม่ได้เลย ฉันปิดปาก ตัวเองเงียบกริบ ไม่ด่าเขาไม่พูด เพราะถ้าพูดไปถ้าเกิดเขาบอกว่า เธอไม่สวย เธอไม่แซ่บ ฉันเบื่อเธอแล้ว เขาจะอกแตกตายก็นั่น เรายอมรับทันทีกับทุกผลที่จะเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องความรัก อะไรก็ได้ มันเกิดขึ้นได้เสมอ ฮอร์โมนของผู้ชายมันไม่เท่าเรา ในขณะที่สมมุติว่าเรา40ผู้ชาย40หรือ45ฮอร์โมนเราอาจจะเริ่มลดถอยลงแล้ว เดี๋ยวก็จะมีเรื่องงาน มีเรื่องนู่น มีเรื่องนี้เข้ามาเรื่อยๆ ทำให้เบื่อแล้ว แต่ผู้ชายกำลังเป็นวัยเจริญพันธุ์ 40 50 60 กับหามเชี่ยว เอาผู้หญิงอายุ 60 ปีมาเทียบกับผู้ชาย ถ้าไม่เชื่อ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเขาต้องการทางเพศสูงมาก ในขณะที่เราดาวแล้ว 50 60 เราดาวแล้วแหละ เราต้องเข้าใจเขาให้มากๆ เข้าใจเขาก็คือการเข้าใจตัวเราเอง เขาสิมานางบ่นบอกว่าไม่ฉันไม่ใช่ความผิดของฉันเลย เราอย่าไปพูด อันนี้ไม่ได้ว่าดาราท่านใดนะ ก็คือแบบเข้าใจหัวอกไง แต่ว่าพยายามอยากเป็นกำลังใจ อยากบอกว่าเราไม่ต้องพูด เราไม่ผิดหรอก แต่เราก็ไม่ต้องบอกว่าเราไม่ผิด เขาเปลี่ยนใจแล้ว ถึงแม้เราจะเป็นคนถูกอะเราคน perfect แหละ เราไม่เคยทำผิดต่อเขา อาหารเราทำอาหารให้อย่างดี ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่เคยกวนเรื่องเงินของเขา ไม่เคยขอตังค์เขานู่นนั่นนี่ ไม่เคยต้องให้เขานะมาเป็นภาระอะไร ไม่ใช่ เราอย่าบอกว่าเราไม่ผิด มันบ่มีไผผิดไผถูกดอก มันแค่เปลี่ยนใจ คิดง่ายๆ ทีเนี้ยทำไมมาดามไปรยาถึงบอกทุกคนให้เอาเงิน สมมติว่าเรามีแฟนหรือว่าอะไร ทำไมเขาจะต้อง take care เรา เพราะว่าวันหนึ่งเผื่อเลิกกันน่ะ เราจะไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าสักไข่กูฟัดมึงหลายๆแต่บักหาเอ้ย เข้าใจปะ ปฏิบัติที่หลัง คันกูย้อนเวลาไปได้เด้อ หาเรื่องเธอน่ะกูก็ประหยัดซอยมึงเด้อ ส่วนกูไปสแต็กโอมากาเสะกูก็ย่านเปียงเงิน กูก็ซอยมึงเก็บเงิน ขึ้นแท็กซี่กูก็บ่ขึ้น กูขึ้นรถเมล์ซอยกันประหยัด สิซื้อแหวนเพชร สิซื้อสร้อยเพชร สร้อยหยังให้กู กูก็บ่เอา ย่านรบกวน พอวันเลิกกันคุณจะไม่พูดอย่างนี้ คุณจะบอกว่าสักให้กูไถเงินมึงเบิดบัญชีซะบักปอบ เจ้าสิบางเสีย โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เอาเป็นว่านอนหลับฝันดีก็แล้วกัน สิ่งใดที่ทำให้เฮาทุกข์ใจ เฮาก็มองไปรอบๆข้างเฮา เฮายังมีอีกมากมายก่ายกองหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาจะต้องดูแล ถ้าเขาทิ้งเราในขณะที่เราสวยๆขนาดเนี้ย เราอย่าไปเอาหัวใจไปฝากกับเขา เพราะถ้าเราแก่ตัวมา เราก็มีค่าเท่ากับหมาดีๆนี่เอง ขอฝากไว้ให้คิด ขนาดเราสวยเราสาวขนาดนี้เขายังเปลี่ยนใจจากเรา ให้เราคิดง่ายๆแบบ เราอย่าเอาผู้ชายคนนี้ไปอยู่ด้วยตอนแก่ คุณเจอทิ้งแน่นอนค่ะ อย่าไปเอาชีวิตอนาคตไปฝากไว้กับผู้ใด โดนทิ้งตอนนี้ยังดีกว่าโดนทิ้งตอนแก่ ถ้าเกิดเราอายุ50-60 ปีขึ้นมาเราโดนผู้ชายทิ้งเนี่ยเราจะอยู่ยังไง อ่ะ มันไม่ง่าย ทิมแม่งตอนเป็นสาวนี่แหละกูสิได้เฝ้าหาผัวใหม่จบ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบอนยูเบบี